ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้กับผมโนบิตะ เอ็กซ์ อาร์ กันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาล่า stream นะครับสตรีมเมอร์ชื่อ darin นะครับผม แต่ว่านี่ตีผมกำลังเนียมันอยู่เลยด้านบนตึกนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไป เนียด้วยรอบนี้อืมแต่ผมเปิดไมค์ใน ที เอส กันนะครับผม มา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 แล้วมาแล้วเปิดไมค์แล้วมา โอ้ยโอ้ยยังไม่ทันขึ้นเลยเนียกูแล้วเนี่ย ผมยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยกูแล้วล่างตึกเนี่ยกูจัดเลย ไม่สนล่างตึกกูสน darin ในสัตว์กูจะล่า stream แล้วผมจะอัดคลิปย้อนหลังของมันมานะครับผม
หาที่เล่นด้วยหาที่เล่น
เดี๋ยวดู react ของมันเฮ้ยใครไม่ช็อตอ่ะเพื่อนหรอ นี่ครับนี่มันเองเนี่ยเนี่ยมันเล่นห้าร้อยนะพวกผมได้สามร้อยอ่ะ
แอดแอดที่ไหนแอดแอด
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว ล่าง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 เอาดิเอาดิเอาดิ เอาไปเอามันเอามันเอามันมันเครื่องบนแล้วมันเครื่องบนแล้วใครมันยิงกูวะ ไม่มี
เอ้ยว่าถึกเกินไปแล้วไอ้เหี้ย
พี่นัวออกเออ แล้วมันอยู่ไหนเอ้ยมันยิงกูมันยิงกูมันเอากูมันเอากู
ไม่ซองไอ้เหี้ย
เอากูเอามันเอามัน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 
คน stream เล่นซองคน stream
เออช่างมันเถอะเราสามร้อยเรากี่ตัวมันดูดิมันตัวเดียว
พี่เล่นเซตอะไรกันนะพี่ขอดูเซตหน่อยดิ ดูเซตหน่อยพี่
มันไม่เปิดหน้านะครับทุกคนใน stream อ่ะ
เหี้ยมันถึกเกินไปไอ้เหี้ย
อ่ะที่ใครที่ใคร
ตีไหนตีไหนเลขไหนไม่กระพริบเลย
เล็กที่ใครที่ใครมากระพริบดิเร็วๆ เอาตีแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป ใครแตกใครแตก เออพี่นุขึ้นไปพี่นุขึ้นไปแล้ว กูเรื่องอะไรของกูนะ เฮ้ยแขนตัวเอ้ย darin ยิงกูเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยห้าร้อยก็ถึก ก็เนี่ยสามร้อยก็เอากับห้าร้อยไปอยู่นะทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับว่ามันไม่ไหวอ่ะ
เอาดิหนึ่งไปเลยเนี่ยอย่าหวั่นกู
เอาดิเอามันดิ เอาดิ darin แม่งไม่พูดเลยว่ะ
กูจะแตกแล้ว
เดี๋ยวนี้จะมาล่าสองสี่เก้าเก้าด้วยนะต่อจาก
ไอ้เหี้ยตัวละครพันอย่างกู
darin เลยวันเนี้ยอืม เอามันเอามันเอามันคนอื่นไม่ต้องไปสนนะเอาแต่ darin ไหนเหี้ยเอาแม่งเอาแม่งตายตายไปอ่ะ แม่งอย่างอึดเลยเหี้ย เล็กไรเล็กไร
ตัวละครพันคน stream ครับ
ตีแล้วตีแล้ว
ก็เลยให้แต่คน
เอาดิเหี้ยชื่อ darin อ่ะยิงมันดิ
ก็ถึกเนี่ยมันถึกเกินไปแล้ว
<laughs> อยู่ห้องไหนเนี่ยไอ้เหี้ยกูก็กระโดดลงมาโอ้ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไอ้นัวกูไปเลยเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยกูมองหาไม่เจอเนี่ยเออ อยากกูยิงคนอื่นแล้วไอ้สัตว์อ่ะกูยิงคนอื่นแล้ว แตกหนึ่งแตกหนึ่ง อยู่บนสุดเหรอเออขึ้นไปแตกขึ้นไป ไหนวะ อ่าเจอแล้ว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  มันพาลูกแคนมันมาด้วยว่ะสองคนอ่ะ
บอกว่าใหม่นี่ได้สามร้อยใช่ปะ
ลูกแคนมันลูกลูกแคนมันตัวสามร้อยอ่ะ กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่มาแล้วกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่เอาลูกแคนมันที่ตัวสามร้อยอ่ะ
ตัวใจเย็น
อืมมันยังไม่ไหวเอากูไงทุกคน
ตัวละครสามร้อยกับตัวละคร
มันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะอืม
ตัวละครแชร์ไหนเดียวกันนะ
อะไรนะครับ
แต่แค่ตัวมันอึดอะ
บอกแม็ก
ตัวละครแชร์
ตัวมันอึดกับตัวละครมัน
มึงเออ
ดีครับ
เยอะกว่า
เออเปล่ากูมาเอาแม็ก
ตัวละครแชร์ดีกว่าครับ
เออเปล่า ลุงกูอย่างเยอะเอากูไม่ตายกูไม่รู้ไหม
อ๋อ ใช่เหรอนาย
ไปเปลี่ยนมาไปเปลี่ยนตัวละครแชร์
อย่าปากดีนะอย่าปากดีดารินขอร้อง
ผมยังไม่ได้ผมแชร์ไปแล้วแต่แอดยังไม่อนุมัติครับ
อืม
ใช่เหรอ
ผมเพิ่งหนึ่งนาทีที่แล้ว
เองใครอ่ะเฟซเองชื่ออะไร
เอาดิเอาดิ
อายุน้อยร้อยโลครับ
อ้าวแล้วกูยิงโอ้กูยิงพี่กูทำไมเนี่ย
อะไรนะ
อายุน้อยร้อยโล เพิ่งโพสต์ไปเลยอ่ะสดๆร้อนๆแล้วก็โพสต์ไปว่ามาใหม่ด้วย
เอาลูกแคนมาดิลูกแคนมาดิลูกแคนมาเนี่ยลูกแคนมาเนี่ย ลูกแคนมาเนี่ยลูกแคนมาเนี่ยเอ็มร้อยห้าสิบอะเอ็มร้อยห้าสิบอะเอ็มร้อยห้าสิบอะ
คือนายเย็นๆเราเพิ่งมาใหม่นะโอ้โหยิงไก่อย่างเดียวเลย
ลูกแคนมาดิลูกแคนไม่แตกดิลูกแคนไม่แตกดิ เอาดิบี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 เอาดิ นี่ไงดาริมอยู่เนี่ยอยู่กับกูเนี่ย มันหยาบกูอยู่น่ะ มันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกกูบอกเลย มันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก สุดท้ายคือมันก็ไม่แตกไงเฮีย
เฮ้ยสามร้อยเย็นสามร้อย
ออกเข้าเกมเลยได้ละ
ได้เลยพี่
นายเป็นแอดมินเหรอ
บอกใครเนี่ย
ใช่
อย่างนี้มันอย่างนี้สองตัว เซตเซตห้าร้อยไง
โอ้เกิน
แล้วดูยิงโดนกันตัวยิงกันโดนยิงโดนกันเองอ่ะ เฮ้ยกูจะแตกกูจะแตก
โอ้เกินไปพวกมึงอ่ะ ทั้งเซิร์ฟเลยปะเนี่ยพวกมึงอ่ะเซิร์ฟเลยปะ
อะไรพวกดารินมึงอย่าปากดี
กูถามจริง ต่อให้ทั้งเซิร์ฟยี่สิบคนสามสิบคนก็เอากูไม่ลงเพราะกูมันโนหนึ่ง
เล่นไปเหอะเล่นไปเหอะมึงเล่นไปเหอะมึงเล่นไปเหอะ เฮ้อโนหนึ่งกระโปงไงควาย
กระทืบแม่งหน่อยนาลินอ่ะ
กูมันโนหนึ่งเข้าใจ
เอากูให้ลงดิเอากูให้ลงดิ้
โอ ของตัวละครไอ้ควาย
ตัวละครโหดแล้วยังปากดีอ่ะ
พูดมากว่ะพูดมากว่ะปามีนพูดมากว่ะ
เออ ยากูจะหมดแล้วทุกคนยาผมจะหมดแล้ว โอ้มาแล้วเอายาก่อนยามันจะหมด เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเอายาก่อนนึง อืมอืมเอายาก่อนเอายาก่อน แป๊บนึงเอายากับแม็กก่อน
เฮ้ยบังเกอร์บาร์กันเหรอ
เอ้ยกูว่าตอนแรกปากดารินมันไม่ดีนะเฮียพอมาดูไปดูมาไอ้เฮียปากดีเฉย
โอ้โห
โอเคแต่ไปให้มันเลยครับ
เอ้ โอ้ไอสัตว์ลุมอ่ะได้แค่ลุมอ่ะ
มาละ
หนีไปไหนอะ
ลูกแคนดารินร้องเหรอวะได้แค่นี้เหรอ
ไอ้ดารินโง่ไอ้ควายยิงกูไม่แตกหรอกไอ้โง่ ยิงกูไม่แตกหรอกอุ้ยกูมืด
เป็นไงเจอเด็กกูเข้าไปว่ามึงอ่ะ
เออกูจะแตกไอ้สัตว์กูจะแตกกูปากดีมากเกินไปแล้ว
โอ้ยตอนมารามยิงพวกมึงไม่เข้าเลยปะเนี่ย
เข้าเดี๋ยวไอ้สัตว์กูจะแตกหลายรอบแล้ว
หัวรัวๆไอ้
ไม่เข้าเหี้ย
อย่าร้อง
เหี้ย
อะไรเกมชิบหาย
อย่าร้อง ก็มึงอ่อนเองเปล่าเออ กำลังกูลุมดารินอยู่ ปากอย่างดี เอ้ย เฮ้ยหัวสองหัวสามเนี่ยมันไม่แตกเลยเหรอวะ กูเริ่มสั่นแล้วนะเฮียแม่งยิงมันไม่แตกเนี่ยเฮ้ยสุดเกิน เอาลูกแคมดิลูกแคมดิ โอ้โหใครตายน่ะระเบิดเซตเลย เฮ้ยดารินหิวของไอ้สัตว์ดารินหิวของ
ไอ้ดันดินอยู่ของว่ะเฮ้ย
ดารินหิวของว่ะเฮ้ย เออแม่งตายตั้งนานแล้วเนี่ยนี่ถ้าคุณเป็นพระรามเลยมันตายตั้งนานแล้วเนี่ย พักก่อนไหมพักก่อนไหม พักก่อนไหมเฮียพักก่อนพักก่อน พักก่อนพักก่อน
พักก็
พักก่อนไอ้สัตว์พักก่อนเฮียเมื่อยนิ้วอะไรสัตว์
วิ่งต้องวิ่งต้องวิ่ง
ขอขอเล่นนะคะเวลาค่ะขอของเล่น
ทักเกอร์
วิ่งหมดไอ้เหี้ย
นะคะ
อย่าง
ก่อนนะจุ๊บ
พัก
เหนื่อย
จุ๊บ
ก่อนแม่บอกให้เธอพักก่อนเอ็ดพักก่อน
ทุกคน
บนเหี้ยอะไรไฟ
เฮ้ยไปลงเซิร์ฟธรรมดาเปล่าที่ไม่ใช่ safe zone อ่ะไปเปล่า ไปเปล่าไปเปล่า
มีมี
อะไรอะไรอะไร
อะไรนะอะไรอะไร
ไปเซิร์ฟธรรมดาที่ไม่ใช่
โหล
safe zone เปล่า
อะไรอะไรพูดอะไรพูดอะไร
เฮ้ยดารินมึงเล่นเซตสามร้อยได้ปะมึงดูตัวละครมึงก็โกงแล้วอะ
ไปเปล่า
โหลครับใครเป็นแอด
อะไรนะ
เล่นตัวสามร้อยดิเอ้ยไอ้ปืนเซตสามร้อยเนี่ย
มินอ่ะ โหลครับเซิร์ฟนี้ใครเป็นแอดมินครับ
ทำไมอ่ะ
เล่น
ผมครับผมครับผมครับ
มึงโกงตั้งแต่
คนไหน
ตัวละครเลยไอ้สัตว์
คนไหนเป็นแอดมินอ่ะ
หยอก นี่ครับเดี๋ยวผมบอกไหนแอดมินนี่ครับเอ้ย
คนคนที่มีเดฟอะครับ
ไอ้เนี่ยเนี่ยคนนี้แอดมินเนี่ยคนเนี้ย
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนไหน
ตัวทำร้อยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย
เนี่ยเนี่ยไอ ปัญญาอ่อนอะไรเนี่ย
ที่เขียวหน้าเนี่ย
คนเนี้ยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ไม่ไม่ตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เฮ้ยดารินเล่นพันเฮ้ยดารินเล่นพันเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย นายนายครับทุกคน
เก็บแล้ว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 
พี่ครับพี่ครับ
ครับว่าไงเอ่ย
ผมยังไม่ได้ดาวเลยพี่แชร์
พี่แบมพี่แบม
โอ
แล้ว
พี่แบม
โอเคเดี๋ยวพี่ไปให้ละกันประเด็นเด้อ
พี่แบม
ครับครับผมแชร์แล้วเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งนาทีแล้ว
พี่แบมไหนพี่แบมปิดไมค์
โอเคเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้มามีเป็นประเด็น
แอดแอดขอของไว้หน่อยแอด
ผมผมต้องการเล่นพี่ตอน
ขอลาผมไหม
ของก็เท่าที่ให้
ตาตาเอ้
ผมไม่มีตัว
อ่ะของก็เท่าที่ให้
ยตาออกมาเล่นตัวสามร้อย
พันนะเอ้ยผมไม่มีปืนพันทุกคน
ตาออกมาเล่นตัว
แอดเวลา
ไอ้เหี้ย
สามร้อยนะ
ผมมาหน่อยแอด
ลิโกนะไอ้เหี้ยลิโกตีหนึ่ง
จะตามเขามาได้ตัวสำรอง
แอดคนทำทีมมาตอนไหนแอด
ตอนนี้ก็ทำอยู่ครับตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสองทุ่มอีกคนนึง
พี่พี่แบม
พี่
ต้องทีเขาเก้าเพื่อนผมเอง
พี่แบม
ขอดาวให้ผมก่อนพี่
ไอ้โตนะ
พี่แบม
ผมไม่มีดาวเลย
ครับว่า
เอาเอาเอาซองพระรามมาให้ผมหน่อยดิ
ผมแชร์ไปเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยปืนนี้ปืนอะไรวะ
เจพลามไม่ไม่ได้ให้อ่ะครับ
เออ
ปืนพันปืนพัน
เอามาหน่อย
ไม่ไม่ครับผมแชร์ผมไม่ได้ดาว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ดาวแล้วกันประเด็น
ครับครับ
ตีอยู่เดี๋ยวตีไปเดี๋ยวพี่ไป
เฮ้ยพันพัน
ตีแล้ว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 
มีดีตรงนี้ห้องเนี้ย
ตอนนี้ก็ทำไปคลิปอยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันก่อน
พี่ พี่แบม พี่แบมแม่งเล่นพันแล้วนะ
เออเขาคน
ดารินไง
stream เขาก็ต้องเขาคน stream เขาก็ต้องเล่นอยู่แล้วล่ะนะ
ได้คุณโถมไม่ดูไอ้สัตว์
เขาแค่คนเดียว
เอ็ม เค ล่า darin เหรอกูเปล่า แป๊บนึงเดี๋ยวตี เอ็ม เค ไปก่อน
อ้าวพี่นนทกรไปไหนแล้ว
แล้วไอ ไอเหี้ย เอ็ม เค มันมีเตี้ย
โอ้โห แหม่
เชื่อกูจังวะ ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยกูพูดจริงไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวกูแตกอะ ไม่เล่นพันอะ
อุ้ยสามร้อยแตก
แต่กูแตกกับตัวสามร้อยเหี้ยกูแตกลูกแคนมันอะ
แตก
แป๊บนึงว่านึงแตกอยู่
กูมันโนหนึ่งไม่มีใครสู้กูได้อ่ะแค่นั้นจบ
ไอ้เหี้ยเล่นพันไอ้สัตว์
โอ้ใช้ใช้พันอ่ะ
ทำไมหรอกระจอก ทำไมหรอรวมกูทั้งเซิร์ฟเลยก็ได้นะ
มาจอกไว้เหี้ยแม่งปากดียิบหายเล่นพันอะ กูมีตัวพันเนี่ยกูเล่นได้ไหมเนี่ย
แล้วพี่เซ็ตห้าร้อยนี่เซ็ตพันนี่ขายได้เท่าไหร่ครับ
เออก็ก็แพงอย่าเดี๋ยวไปให้ ไปบอกราคาทีหลังแล้วกันราคา
อ๋อครับ
ตอนนี้ก็มีคนเติมเยอะสุดก็สามสี่ร้อยอ่ะ
ไหนเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรว่ามาเร็ว
อ๋อ
เดี๋ยวไม่มีใครเติมเดี๋ยวมีแจกแค่สามร้อยตัวนี้แต่ว่าโปรห้าร้อยนั้นไม่ได้แจก
ๆโอ้ยไม่ใครช็อตอ่ะเฮ้ย
แล้วเมื่อไหร่พี่จะให้ดาวผมเนี่ย
ไหนใครอีกใครอีกเร็วๆ ปูนปูนรับที่ปูน
อ่าผมเป็นอีกหนึ่งไม่มีดาว
ปูนรับที่ดิปูนเออ
ทำไมหยอดเด็กน้อย
ฟุกฟุกรับที่ฟุก ฟุกรับที่ พี่แบมพี่แบมพี่แบมตีปะพี่แบมไม่ตีช่างมาแกปล่อยแกไปอย่างที่เป็นอ่ะ ไอ้เหี้ยดารินแม่งเล่นพันไอ้สัส
พี่นุในตัวละครกูไรตัด
เออไม่ไหวไอ้เหี้ยแค่เล่นพารามมันก็ดูดิมันก็ยังไม่แตกอ่ะเออ
เล่นน่าเกลียดเกิน
พารามแม่งก็อึดชิบหายอยู่แล้วอ่ะ
ตัวละครแชร์กลุ่มดีกับตัวละครสามร้อยใช่ปะ
เอามันดิอย่าตามมันตามมัน
เอ้ยเอ้ย
นายนายหนึ่งหนึ่งผมปะ
เนี่ยเอาลูกแคนมาเนี่ยสองตัวเนี่ยเฮียเนี่ยตัวสามร้อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาดิ
อ่าคนหนึ่งครับ อ่าคนหนึ่งคือธรรมดา อ่าขอคนหนึ่งสามร้อย
กูก็เจ็บเนี่ยใครล่อยกูนะ
อ่าคนหนึ่งสามร้อย
โอ้โหพันแม่งยิงไม่กี่นัดพวกกูก็จะแตกอยู่แล้ว มันไม่เจ็บมันไม่สะทกสะท้านเฮียอะไรเลยนะ darin ก็หิวไอ้เหี้ย darin หิวของชิบหายเลยนะ
คน stream ครับก็บอกอยู่ว่าคน stream
โอ้โหเหี้ยแม่งดารินเอ
ก็เนี่ยคน stream ที่เล่นพัน
้ ย พี่แบบมีใครมีปืนพันไหมใครมีปืนพันไหมใครมีปืนพันไหม ใครมีปืนพันบ้างในในดิสอ่ะไอ้ในเทสอ่ะ
ฮัลโหลแอดดาวผมด้วย
กูมีแต่ตัวเนี่ยไอ้สัตว์ เออ
แอดดาวผมด้วยพี่ผมจะเป็นหนึ่ง
ตัวกูมีสามอ่ะหัวกูมีสามอ่ะไอ้หัวกูมีสองอ่ะ
แป๊บนึงครับพี่เปิดคลิปพี่ทำคลิปไปอยู่ด้วย
ตอนแกลบอ่ะแกลบบอกไม่หมดไง
ฮะพี่ดับคิวอยู่เหรอ
พัน
ตอนนี้ทำอัดคลิปไปด้วยอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้
แต่กูไม่มีปืนไงเหี้ยกูต้องการปืน
เอ้ยออกฟ้าเลยเหรอ
เฮ้ยทำไมเหี้ยๆนี่เจ็บปิงวะ
กูใส่ตัวพันให้เหี้ย
เล่น มากูเล่นสามร้อยได้มา
โอ้ใส่ไม่ได้อีก
จะเล่นสามร้อยได้มามามา มาผมจะเล่นสามร้อยนะโหลทุกคน
เออมาเลยมา
ถ้า stream
stream
ไอ้
ไม่
ครับผม stream
พวกปาก
ได้แหละ
ครับ
ตอแหล ปากตอแหลว่ะ
ไปดู stream ได้ไปดู stream ได้
โหลถ้า stream
เปิด
ไม่ดู
ไม่ได้แหละ
อยู่เนี่ยไอ้เหี้ยกูล่ามึงอยู่เนี่ย
ลบหูลบตา
ไม่อะใน YouTube ครับ
อ่าทุกคนมันก็ปากดีเกินบางทีอะ
ช่องชื่ออะไรวะ
darin ไหนเหี้ย
แอดมินไปแชร์ให้เอาไปไปไป
เนาะ
ช่องชื่ออะไรวะ
มันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกเก่งแค่ตัวละครอ่ะอืม
เขาลง YouTube อ่ะ
ชื่ออะไร
เอาลูกแคนมันเนี่ยหมั่นไส้ลูกแคนมันเนี่ย
โหลหนึ่งผมว่าคนเนี้ยเนี่ย เป็นหนึ่งห้าศูนย์อ่ะหนึ่งผมว่า
เอ้ยมึงดูดารินเป็นพี่แบพี่แบมนะไม่ใช่
มาดิ
darin นะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ฮะ
พี่แบมน่ะ
ไปเซฟหนึ่งนะ
พี่นุนี่อยู่กับใครน่ะ
ไปเซฟหนึ่งนะ
ยิงพี่แบมแม่งไอ้สัตว์เออ
ไปเลยไปเลย
ยิงแอดทิ้งเลยไอ้สัตว์
ไปเซฟหนึ่งเลย
เนี่ยเล่นห้าร้อยแล้วไอ้เหี้ยไหนบอกเล่นสามร้อยไอ้
ฮัลโหลดารินใส่ ตัวพันมาดาริน
นักวิ่งนักวิ่งกูหมด
เหี้ยเล่นห้าร้อย เอาดิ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 เอามันให้แตกไอ้เหี้ยแล้วเอาเซต
น้ำวิ่งหมดอะไรมันไม่ใช่น้ำวิ่ง
ใช้ควายก่อนอะไร
มันมาเล่นเนี่ย
โอ้นายไม่ไปแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บดูช่วยเพื่อนผมก่อนตาย
ฮัลโหลดารินใส่ตัวพันนะฮัลโหล
อะไร
ยิงหัวใส่ตัวพันเปล่าฮัลโหล
ไม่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 
ขี้โม้ไอ้สัตว์
ทำไมยิงหัวไม่ตายอ่ะ
เอ๋อก็กูมึงยิงกูไม่ตายมันเกี่ยวกับตัวละครด้วยไปดูใน stream ได้
เออเอาลูกน้องมาดิเหี้ยยิงหัวหน้ามันไม่ได้เอาลูกน้องมันก็ได้วะ
เจ็บนะเจ็บนะ ตายหนึ่ง
ลูกน้องมันหิวของโคตร ลูกน้องมันหิวของโคตร
แล้วถ้าแชร์แล้วถ้า stream ไม่ได้อะไร
นะครับ
ถ้า stream ได้อะไรพี่
stream ได้เยอะนัก stream ครับ
พี่นุพี่นุในตัวละครกูหลับพี่
โอ้เหลือกูคนเดียวไอ้สัตว์
ได้ไหมพี่
เป็นหนึ่งครับ
เออ
พี่อัดคลิปอยู่อย่าเพิ่ง
โอ้เหลือกูคนเดียวไอ้สัตว์
ได้พันอ่ะ
เอาเอากับผมยิงดีมาดิ
มึงไม่ก็เอากูเนี่ย สามแล้วหนึ่งไม่ลง
สามผ่องไม่ได้
ไอ้เหี้ยแตกไอ้สัตว์
ขอไม่ลงแล้วขอไม่ลง
มาดิมาดิอัดคลิปมาดิ
ไอ้เหี้ย ก็ดูเอาไอ้เหี้ยสามหนึ่งอะ ไม่มันลุมกูสามหนึ่งเมื่อกี้
มาดิดารินนี่โง่ไอ้ควายเอ๋ยสตุนสันขวัญมัน
เออ
เออพ่อวิ่งหนีกูอย่างหมา
แม่ โอ้โห มาดิ
มาดีมาดี
วิ่งได้จับมันเป้ามาดิ
ปากอย่างดีเลยเหี้ยแม่งหมั่นไส้ปากก่อนวะไอ้เหี้ย
เออไม่วิ่งไล่จับเด็กหมาหรอก
มาดิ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  มาดิ
โอ้
มาดิปิดตู้ดิปิดประตูตีแมวดิเอาปิดไม่ได้กูก็ไม่ตาย
กูถามจริงเหอะ
ไอ้โง่ไอ้ควาย
ดิโง่
ไอ้เหี้ย skill ปากมันสำคัญกว่า skill มือไง
อุ้ยอาร์ จี บี
โอ้ราชาโบ
นี่ปืนอะไรแม่ อาร์ จี บี เนี่ย
อะไรหรอทำไมหรอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
อืมตอนแรกมาเงียบๆไอ้
ดาริน
ปากหมาก
สัตว์พอตอนนี้ปากเริ่มดีแล้วมึงอะ
อะไรกูยังไม่ตายโง่
เจ็บ
ตอนนี้ก็ล่อไปสิบห้านาทีแล้วทุกคนแม่งยังไม่ตายสักตัวเลยเนี่ยดูดิโคตรอืดแต่ทุกคน
เจ็บหนึ่งเจ็บ
ไม่เอากูไม่ลงหรอกมึงเอากูไม่ลงหรอกไอ้เหี้ยได้แค่หนีไอ้สัตว์เออลูกน้องมันดีกว่าไอ้ลูกน้องมันโง่ไอ้สัตว์
หาตี้อยู่ครับ
ลูกน้องมันโคตรดีของแม่งอย่างโง่กูบอกเลย
อะไรดารินทำอะไรดารินโอ้
โอ้กูแทกอย่างเงี้ยไอ้
หาตี้อยู่ครับ
กูจะแตกกูจะ
สัตว์
เรียบร้อยแตก
ฮึบฮึบฮึบ
ไอ้เหี้ยใครยิงกูแล้วหนาวเนี่ย
โคตรโนเนีย
มันไม่ได้เปิดหน้าทุกคนถ้ามันเปิดหน้ามันจะดีกว่านี้
แต่คอมเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับ
จะได้ดู reaction ของมัน
หาคนหนึ่งหนึ่ง
มาดิ darin น้องรัก
ใครน้องมึง
อะไรกูพูดกับคนในแคน
คุณใครน้องมึงหลอดไร
กูพูดคนในในแคนทำไมหนอ
ปั่นปั่นเออเรายิงมันไม่ตายเราปั่นคำพูดมันอะปั่นกับคำพูดไอ้สัตว์เออปั่นมันดิ
darin น้องรัก
เออใครทักเฟซมาแล้วนะคน
darin น้องรัก
ลองดารินน้องรักใครน้องมึงวะ ปัญญาอ่อนเปล่า
อะไรอะไร darin น้องรัก
สงสัย
เล่นอย่าง
มันปาก
อยากแตก
ลาวอ่ะเล่นอย่างลาว
อย่างแซ่บอ่ะทุกคน
สงสัยอยากแตก
พี่เจอ ฟุกมานี่ดิฟุก อืม พี่ฟุกไง
เจ็บไปดิไอ้ควาย
darin น้องรัก
ออกมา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 
ว่าพี่หรือเปล่า
เอาเหี้ยแม็กหมดเลยเปลี่ยนแม็กไอ้สัตว์ ตอนนี้กูลุม darin กับพี่ฟุกอยู่เอาพี่ฟุกไม่เอากูอีก ทิ้งกูเฉย โอ้กูจะแตกกูจะแตกกูจะแตก มันไม่ได้ใส่เซตสามร้อยมันไม่ได้ใส่เซตสามร้อยฟังกู
พี่ครับ
ไอ้งูจะแตกไอ้งูจะแตก
แต่ว่าเดี๋ยวมาเฮ้ยกูก็จะแตกเนี่ย
ลองกูจะแตกลองกูจะแตกลองกูจะแตกไอ้โง่เนี่ยจะแตกเนี่ยไอ้โง่ฮ่าฮ่าจะแตก
อะไรครับอะไรครับไม่ ไม่แตกครับอะไรทำไมอ๋อ
เอ้า
โอ้ระเบิดระเบิด โอ้โหเกิน
ไอ้โง่แตก
ดารินควายควาย
เนี่ย โอ้โห
บอกแล้ว
แรงเกิน
มึงก็แรงกับพวกกูก่อนนะ
สวย
ทำไมหรอ
อืม
สวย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 
ไม่น่ากลัวจังเลยครับพี่ เอากูตายไหมเอากู
นี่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 
เอา
ตายไหมเนี่ยกู
นี่
กูแทบ
ตายไหมเนี่ย
นี่นี่
ไม่ลง
โอ้ยโง่ไอ้ควาย
โอ้โหพี่เดี๋ยวหน่อย
อืมปากยั้งแสบไอสัตว์แม่งโก้อ่ะมึงอะฮะ
ทำไมครับเป็นควายแล้วครับ
เฮ้อ
เอาผมแทบไม่ลงอ่ะทำไมหรอ
อะไรครับอะไรครับ
โอ้ยเก่งได้แค่ตัวละครไอสัตว์เอ้ย
เอามันเอามัน
เอาผมแทบไม่ลงอ่ะ
มึงก็เปลี่ยนตัวละครแจกเหมือนกูปะล่ะ
ไม่เอาทำไมหรอ
จะดูดิเฮียมันจะเก่ง
อะไรครับเป็น
ผมจะเปลี่ยนทำไมอ่ะ
จะเก่งแค่ตัวละครหรือเก่งแค่ฝีมือ
ควายแล้วครับเสียร้องหนึ่งร้องเป็นจัง
ผมจะเปลี่ยนทำไมหรอ
นี่ไงก็เก่งแค่ฝีมือไอ้เก่งแค่ตัวละครไง
อืม ถ้าถ้าสมมติถ้าถ้าไม่ถ้าคือถ้าผมเป็นคนเติมแล้วผมแบบไงวะ
โอ้ยเนาะ
แล้วผมเติมมาผมจะเล่นตัวละครธรรมดาทำไมอ่ะ
มึงไม่ได้เติมไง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 
อ่ะถ้าสมมติผมเป็นคนเติมไง ปากมาก
เออมึงอย่าเอ่อดิสัตว์
เออมึงอย่าเออดิ
ปิดไมค์เด็กน้อยแล้วเด็กน้อย เด็กน้อยสามหาว
โง่ลูกน้องโคตรโง่
เฮ้อ
เฮ้ยเราอยากยิงพวกเดียวกันดิเอ้ย
ดังทำไม
อ่าเลย
ไอเด็กน้อย
เฮ้ยเลขอะไรเลขอะไร
เลขอะไรเลขอะไร
บุ๊กชื่อบุ๊กอะพี่วะ
เลขอะไร
เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลยนะ
บอกบอกบอกเลขเออบอกเลขเขาด้วยบอกเลขเขาด้วย
ไอ้เหี้ยกูจะไปรู้ไหมนะใคร
เลขหนึ่งเลขหนึ่งเนาะ เลขหนึ่ง
เลขอะไรล่ะครับ
อ้าวไม่มีตัว
ตีไปแล้วเลขหนึ่งตีไปแล้วมันไม่รับ
สวยสวย
รักพี่โง่
เอาไว้แรงโคตร
อ่า อ่ะตีแล้ว โอ้พี่แบมพี่ก็ไม่บอกแล้วว่าพี่เบม
I love you
ออกมาออกมาออกมา
ตีไปแล้ว
ใจเย็นเลย
darin น้องรัก darin น้องรัก
บอกคุณนึกว่าชื่อเดฟยศเดฟก็ไม่บอก นี่มันอยู่โรงพยาบาล เนี่ยอยู่เนี่ย โอ้ยมันยิงกูจะแตกโอ้ออกมาดิ ลูกน้องมาดิลูกน้องมันลูกน้องมาเด็กมัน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  เอ้ยน้องมันยิงฟรีเนี่ยลูกน้องมันยิงกูฟรีไหนเหี้ยเนี่ยเหี้ยไหนเหี้ยไหน
ดารินน้องรัก
วาย เจ็บเจ็บเจ็บ
ไปกับพี่หรือเปล่า
เอาเหี้ยดารินอีกแล้วดารินอีกแล้วมึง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 
เอามันเอามันอยู่นี่อยู่นี่มันอยู่เหรอ
โอเคเอาในห้องก่อนในห้องก่อน
อยู่นี่ประมาณอยู่นี่ประมาณอยู่นี่
เจ็บจังเจ็บจัง
โอ้มั่วโคตร
หมดทุกเม็ดผมได้
แตกหนึ่งดารินดารินแตก
แตก
ไอเออแต่ไอเออแต่
เจ็บจังเจ็บจังเจ็บจัง
ไอเอ๋อแตกไอสัตว์ไอเอ๋อแตก
ดารินที่ต้นที่ก่อนเซิร์ฟหน้ามันตายเกิด
เออเดี๋ยวคุยเลย
เอามันเอามันเอามัน
อ่าจะตามมึงขาดไอ้โง่
วายนะ วายเจ็บเจ็บเจ็บจะแตกจะแตก
ปากยังดียันลูกน้องมันเนี่ย
วาย
โง่
เออสวยสัตว์ เออ ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เอาไม้พี่ชัยหน่อยเอาไม้พี่ชัยหน่อย
ก็เอาเถอะครับนี่ครับ
เก็บได้แค่นี้
ไปอยู่เนี่ยเฮ้ย ลูกน้องมันหิวของโคตร ฮะ
ไอ้ดารินอย่างโง่เลยครับ
ดารินหน้าหีไฟจอก
<laughs> อะไรก็แรงเกิน
แอดทำคลิปเสร็จยังครับก็ได้แอดได้ผมแล้วพี่
รีบมามามาตามตามต่อตามต่อ มาแล้ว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 
ผมแชร์เสร็จแล้ว
ฮัลโหลว่าอ่ะ
กระจอกมึงเข้ามาดิโง่
รอแม็กก่อน
ดารินไป พี วี พี กันไหม
เออ
อย่างเขาไอ้เหี้ย
กูเพิ่งอ่ะมาซีสโมเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เก่งไม่เก่าหรอก
เดฟเดฟ
กูไม่เอาลงกูไม่ลงสเกียนด้วยแค่
ในกระเป๋ากูมีปืนอ่ะ
ครับ
นั้นจบ
แอดแอด
ว่าไง
แอดเอาดาวให้ผมหน่อยเลยเสร็จยังทำคลิป
โอเคโอเค
มา
เสร็จยัง
ปา
ซีสโมนะ
ไปซีสโมนะ
ทำให้ผมก่อนเดี๋ยวผมไม่ไหว
ใช่คือผมอยากเล่น
ได้ได้
แล้วไม่มีดาว
แบบแบบธรรมดาครับ ไม่เป็นไม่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 เป็นไรเดี๋ยวผมไปแล้วคุณ
ตีโชนะเสียง เสียงแอดเหมือนเสียงหลังเลย
คุณตามใจเลยคุณจะล่าผมหรือไม่ก็แล้วแต่คุณเลยมาซีสโมนะ
ไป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 
แค่นั้นผมไม่อยากเล่น safe zone ไปแล้ว
เฮ้ยสร้างแคนที่สร้างแคนที่เหี้ยไม่ต้องเชิญตี้อยู่ เออ ใครใครนัดเหรอ แล้วแต่เองเลย อืม มันไม่ได้เก่งอะไรหรอก ไอ้เหี้ยใครไปพิมพ์ในช่องวันหนักไก่ไก่อ่ะ คนดูคนดู stream มันเจ็ดคนเอง จริงเหรอ อ๋อ มึงเชิญแคนมาดิ ไม่ต้องก็ได้นะวิเหี้ยไปตี้เอาก็ได้มันเสียเวลา มันก็มันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะอืม ใช่มันได้แค่ตัวละครตัวละครมันจุดกว่า ถ้าเรามีตัวละครสามร้อยทุกคนอ่ะคือ ใช่ใช่
เออเออ
ตีมาตีมาตีมา
เออเออเป็นคนอีสานดิ
ตีมาเลขเลขหกตีมาตีมา อยู่บนตึกบนตึกบนตึก
โดนแน่โดนแน่
เลขหกเลขหกตีมาเลขหก ตีมาเลยเลขหกเนี่ยตีมามันอยู่บนตึกมันอยู่บนตึกมันอยู่บนตึก ตีมาดิใครตั้งตั้งเลยตั้งตีเลยตั้งตีเลยไอ้นัดตั้งตีเลยนัดตั้งตีเลยนัด บันไดแดงมันอยู่บันไดแดงมันอยู่บันไดแดง บอกแล้วไอ้เหี้ยสองสี่ไอ้สองสี่เก้าเก้าแม่งมานู่นสามทุ่มนู่น สามทุ่มสี่ทุ่มนู่นคอยดูดิ เออไม่ฟังผมนี้
อ่ะผมแชร์แชร์ stream มาแล้ว
ฮะ
ไปไปดูในนั้นผมแชร์ไว้เลยแหละในในกลุ่มอ่ะ
ก็กูดูอยู่เนี่ยเพื่อน กูมาล่ามึงเนี่ยเพื่อน
กระสุนไม่ได้หยอดเลยนะไม่ตรงเลย
อ้าวแล้วโจเทปขึ้นมายังไงอ่ะตรงนั้นอะ <laughs> บินเลยอ่ะเกิน
นี่ดาดฟ้าแล้วกู
ที่ที่พี่แบมไม่ได้
อ่ะกูจะเล่นไม่ได้เล่นดาดฟ้าแล้วกันมา เสื้อพวกมึงนี่ดี
โยกพี่ขึ้นไปหานะ
กูไม่เล่นดาดฟ้าแล้ว
เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่เขามันตัวนึงเขามันตัวนึงเขามันตัวนึง เขามันตัวนึงเขามันตัวนึงขึ้นไปได้ยังวะเออ โดดแล้วโดดโดดโดดชั้นชั้นนี้ชั้นนี้เออเฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัว
ผมเห็นภาพที่เขา ภาพที่แกเขาเหลืองว่ะ
สองตัวสองตัวโดดก่อนโดดก่อนโดดก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนรอเพื่อน
ไม่ได้เหลี่ยมครับ
หน้ากูตัวนึง
แต่เหลี่ยมมาก
ผมบอกคนที่เหลืองผมบอกว่าเหลือง
เหมือนพ่อ
เฮ้ยดารินมาดารินมา เอามันเอามันเอามันเออ
เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
เอาดารินเนี่ยไอ้เหี้ยดารินก่อน
ยิงคมเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหกูจะตาย โอ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย ใครมันเอาไก่มาวะน่ะ ไก่ไม่ตอดกูจะตายน่ะ ยิงไก่ก่อนละกัน
โจ๊กเกอร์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 
ไอ้เหี้ยทำไมชุดไก่มันถึกจังวะ
ไม่ปล่อย
โง่
อ๋อเหี้ยกระสุนกูหมดเฉย เออแตก เลือดไก่ไม่ถึกชิบหาย
ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ไอ้นี่นะ
เลือดไก่อย่างถึกเลยมึงดูดิ เออเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
ก็ไม่ได้ตึงอะไรหรอก
อ่าถามดีๆนะ
ก็
ก็ไม่ได้ตึงอะไรหรอก
ทำไมพวกมึงทำไมพวกมึงเอามึงเอาพวกมึงเอาแต่กูอะ
แตกครับแตกเนี่ยแตกไอสัตว์ดารินแตก
หมั่นไส้หมั่นไส้ส่วนบุคคลครับ
กูมีความมากกูจะกูจะเสกเพื่อนเข้ามาแล้ว
อย่าปากดีหุบปากเลยเล่นไป
มา เนี่ยกูเสกเพื่อนเข้ามาแล้ว นี่ไหนวะ
มึงอะหัวป่าไอ้ควาย
เออ มึงด่ากูปะปูน มึงด่ากูปะปูน
ไปดิเพื่อนหัวสั่นไปแล้ว
เดี๋ยวล่างล่างล่าง
โอโด
กล่างล่างล่างดารินเอ้ยดารินยิงเพื่อนเราแตกเฮ้ย ดารินเกี่ยวของดารินอยู่ของดารินอยู่ของ
เออเปล่ามึงวิ่ง ทำไมวะมึงวิ่งจะไปใส่
เออมึงจะตายน้องมันมาน้องมันมาแทงกูหน่อยแทงกูหน่อย
ไอ้นั่นรู้สึกเอ้ยอันนั้นจะตาย
สวยสวยดารินแตก เก็บของเลยเก็บของเลย เหี้ยยิงไม่งสัส
ดารินครับไหวหรือเปล่าครับ
มีแต่เมืองเก็บแดดปูน ไปไปไปเรายึดบันไดปะขึ้นข้างบนดีกว่า
เอาเซ็ตห้าร้อยมาหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวกูดู stream ให้กูดู stream ให้ไปนึง
ได้แค่นี้หรอดาริน
ช็อตแตกฮะประมาณสิบวิอะประมาณสิบถึงสิบห้าวิอะ ดารินอย่างแตกกูไม่เก็บเหี้ยเลยเนี่ยกระเป๋ากูหน่อยนิด เฮ้ยดารินเอาห้าร้อยลงมาแล้วไอ้เหี้ยมันเอาพลามมา เออ
ห้าร้อยหรือเปล่าเราอ่ะหืม
เออดารินเล่นห้าร้อยว่ะสู้ไม่ได้เล่นห้าร้อย
ไหวหรือเปล่าครับดาริน
ไก่วะไก่ไก่
ทำไมหรอ
ฮะ แล้วของไปปะ มันอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงไอ้นั่นอะตรงแทงอะ เอ้ยนั่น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 
พวกพวกพี่ไก่เดินมาเต็มเลย เห็นไก่ป่ะเห็นไก่ป่ะทุกคน
พวกมึงมึงอะไก่ไอ้ควาย
ไม่โอ้โหไก่ไม่ไก่ก็ได้สามสี่เซตอะครับไก่ไม่
เอ้ยน้องมันอยู่ข้างบนนี่ลูกน้องอยู่บนนี่น้องมันอยู่บนนี่น้องมันอยู่ข้างบน
จำบ้าจำบ้าเมียเห่านะจำบ้าเมียเห่านะ
ก็มืดเหมือนกันนะเนี่ยนายเนี่ยโอ้โห
จำบ้าเมียเห่านะ
ใครมืดครับใครมืด
ไม่ยิงกู
ข้างบนข้างบนอันนี้บนนี้บนนี้บนนี้เอาบนนี้ก่อนดิ
อะไรเออเปล่ามึงเออเปล่าควาย
เฮ้ยลูกน้องมาเล่นร้อยห้าสิบเว้ย แป๊บนึงแป๊บนึง จะแตก จะแตก
darin อยู่ของ darin อยู่
ไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้เหี้ยกูแตกโอ้ เรียบร้อยยิงกู
ลินดาลินเราแบ่งกันเพื่อนเราแบ่งกันเราแบ่งกันเราแบ่งกัน
อืมแล้วมันไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับอืมทุกคน
มึงนี่โง่เนาะ แบ่งกับกูด้วย
ทำไมเดี๋ยวยงก็ตายแล้วเนี่ย
กูไม่ตายมาดิ ไว้สองด้วย
เออ
ไว้สามให้สี่ให้ห้าด้วย เซตมึงดีกว่าเท่านั้น
มันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกอืมก็ดูมันเล่นดิครับทุกคน
ดิงพระสุธา
แม่งเอา สู้ไม่ได้ก็เอาห้าร้อยมาตบอืมไม่ได้เก่งหรอก ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีน้องเลิฟ
สำหรับวันนี้ขอลาขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย